ไอ้ไอ้เบียร์ไอ้เมื่อวานนักร้องผู้หญิงที่ว่าเข้ามา
เขากำลังหาเรื่องว่าบ่มีอยู่
ไอ้ร้องให้ฟังมันเป็นไงได้ได้ฟังดูไหมดีไหม
กำลังคุยกับทางอยู่
ก็ยังไม่เท่าไหร่อ่ะ
ยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหมที่มาออดิชั่นเมื่อวานนี้นะ
อืม หาใหม่ดิหาใหม่ดิ
เอาไงดีวะ ฮะ
หาใหม่ดิ
โอ้ยมึงใจกูหาอย่างได้เต็มไปเบิดแต่ว่าตอนเนี้ยอยากได้สไตล์อันนี้ว่ะเอาลูกทุ่งดีไหมลูกทุ่ง หรือว่าไม่ดี
ก็ดีอ่ะพวกหมอลำตัวเนี้ยมาอะไรเยอะพวกหมอลำมาอะไรเยอะ
ฮะ
มักสาวท่าดีบ่มีเงินแต่ง ถ้าอายแน่เด้
แต่กูอยากได้ลูกทุ่งว่ะลูกทุ่งสไตล์ลูกทุ่งลูกทุ่งถ้าลูกทุ่งกูรับเลยนะ
อกำแพง สิไป แต่ง
ถ้าหมอลำกูยังไม่อยากได้
จักปีสาก่อน พอปนกะสิปน
จริงๆถ้า ถ้า ถ้ามีหมอลำมากูไม่รับแต่ว่าถ้าเป็นลูกทุ่งกูรับเลย
โอ้ยน้องเอาโลดเด้อเด้อล่ะ
ถ้าตัดสินใจเอาฝรั่งดีกว่าถ้าได้เราได้นักร้องฝรั่งคงจะดีนะฝรั่ง
เอาดี สบายใจ
อืม
Everybody
เอา เอาฝรั่งฝรั่งฝรั่งร้องลูกทุ่งใช่ไหม
เออเอาฝรั่งร้องลูกทุ่งดีกว่า
เออ
นะเราอยากได้ฝรั่งร้องลูกทุ่งว่ะ
ฝรั่งเออเอาฝรั่งร้องลูกทุ่งอ่ะ
เดินกายมวนกวาดมวนเชียงราย
แล้วถ้ามีคนมาออดิชั่นกูรับเลยเนี่ย
ก็นา ก็นา
รับเลยรับเลย
นาไม่กล้าบอก
เอางี้ดีกว่า
บอนใบตอง
อยากได้เพลงใต้
อยู่จ้า
นักร้องนักร้องใต้เนาะมึงว่าไง
เออก็ดีนะ
เออนักร้องใต้นะ
แล้วตอนนี้ใต้ร้องลูกทุ่งก็ดีเหมือนกันนะ
แรงใต้ไม่ชัดนะ
ลาบแล้วเมียน้องไม่ร้อยอย่างแล้ว
อืม เออว่ะถ้าจะมากูเอาเลยนะแต่ตอนเนี้ยเอางี้ดีกว่าเอา เอาคนสวนก่อน คนสวนพอดีเลย พอดีเลย
เดี๋ยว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 
เนี่ย
ที่ผมออดิชั่นในฟังกลางๆหูเฮียบอกฟังเลยเหรอ
เอาอันนั้นร่องบ่
ร้องครับ
โอ้ยนึกว่าหมาอยู่ใส่เฮา เนาะคนสวนไปคนสวนต้องการคนสวนพอดีเลย
เครื่องตัดหญ้ามา
อ่ะเอาเครื่องตัดหญ้ามาเลยไปพอดีเลย
ไหนเอาเครื่องตัดหญ้ามา
เครื่องตัดหญ้ามาตามมาตามมาตามมาไปตัดหญ้าหนาอูพอดีเลยคนสวน
ผมเนี่ยนะ
มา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  ไม่ต้องร้องหรอก
หน้าตาคือจอห์นวิกนี่นะไปตัดหญ้า
มามาเนี่ยหญ้ากำลังหกเนี่ยมาเอาพอดีเลย เนี่ยตัดหญ้าหนาอูนี่ไหม
พี่
มาแหมกับ
ไม่หลังผมเหรอ
ตัดหญ้า
ไม่ไม่ไม่ลองฟังอีกรอบเหรอ
พ่น พ่นพ่นพ่นไปไปเบิ่งหน่อยหญ้า
พี่
ไปไปพ่นพ่นพ่นตัดหญ้าหนาอูไปตัดออกให้แปลนเลยเด้อ เรื่องว่าหมาอยู่ใส่เฮา
เด็กเกิด พี่หยองมาคุมกำเนิด ให้ตาย